ครับก็วันนี้ กลับมาอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านหรือน้องๆนะครับ ที่อยู่ทางบ้านนะครับ ที่ยังติดจอโทรศัพท์มือถืออยู่นะครับ ผู้ปกครองดูด้วยนะครับว่าวันนี้ ทีมของครูบาสชมรมโรลเลอร์เบลดระยองนะครับ มาสอนทำเป็น EP นะครับ ตอนนี้สอนทำเป็น EP 1 นะครับ เรื่องการเล่นโรลเลอร์เบลดให้ถูกลักษณะให้ถูกต้องนะครับ วันนี้จะท่าทางเป็นยังไงนะครับ วันนี้เราจะทำ EP 1 ของครูบาสให้ดูนะครับว่าน้องเริ่มต้นใส่รองเท้าขึ้นมาแล้ว น้องต้องทำยังไงกันต่อไปนะครับ แล้วก็วันนี้ถ้าน้องท่านใดที่เห็นอยู่แล้วนะครับ ท่านผู้ปกครอง ถ้าเห็นแล้วถ้ามีกำแพงอยู่ที่บ้านนะครับ อันนี้จะเป็นเสาหลักเหมือน ให้ดูก่อนเนาะครูจะให้ดูก่อนนะครับ ถ้ามีกำแพงบ้านหรืออะไรที่อยู่ที่บ้านที่น้องพอจับได้ใส่รองเท้าโรลเลอร์เบลดแล้วนะครับ แล้วก็พยายามฝึกนะครับ ฝึกท่าไหนนะครับ ก็การย่ำเท้านะครับ น้องใส่รองเท้าแล้วการฝึกย่ำเท้า ย่ำเท้านะครับ การย่ำเท้าฝึกไปครับ ย่ำเท้ายกกับที่นะครับ ยืนอยู่กับที่ยกเท้านะครับ ยกเท้าย่ำไปนะครับ ย่ำไปเรื่อยๆย่ำไปเรื่อยๆนะครับ ย่ำไปจนแบบว่า ถ้าน้องเป็นนะครับ อย่าให้เท้าแบะนะครับ ถ้าเท้าแบะให้น้องกลับพลิกเท้ามานะครับ ฝึกท่าแรกก่อนเลยท่ายืนจับนะครับ ไม่แบะเท้านะครับ ถ้าน้องตั้งเท้าหลักตั้งยกได้ปุ๊บยกเท้าเลย ถ้าได้แล้วนะครับ ถ้าผู้ปกครองเห็นน้องว่า พอได้แล้วน้องทรงตัวขาท่อนขาบนขาล่างได้หมดแล้ว น้องพยายามฝึกนะครับ พยายามฝึกแบบไม่จับเสา ถ้าน้องแบบว่าจะล้มนะครับ น้องพยายามจับเสาไว้ นะครับ แล้วก็ฝึกใหม่นะครับ ฝึกให้จนแบบน้องชินเท้านะครับ วันนี้ชินเท้ายังไงนะครับ วันนี้ก็นี่แหละครับ คือที่ครูบาสจะแนะนำก็คือย่ำไปนะครับ ย่ำไป ย่ำอยู่กับที่นะน้องโอเคแล้ว น้องขยับเท้า ยกย่ำเท้านะครับ มือเราไม่จับถ้ามันไหลนะครับ น้องปล่อยให้มันไหลยืนขาตรง ให้มันไหลไปอย่างนี้นะครับ ให้มันไหลหยุดจนเองนะครับ ย่ำไปนะครับ ย่ำไป EP นี้นะครับเป็น EP 1นะครับ EP 1เลย นะครับ วันนี้เราก็ เอาท่าทาง basic แรกก่อน basic แรก ๆ ให้น้องๆนะครับ น้องคนใดที่สนใจนะครับ น้องสนใจก็ สอบถามหรือรายละเอียด มาช่องทางของคุณครูบาส ฝึกหัดโรลเลอร์เบลดระยองนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำไลฟ์สด ลง YouTube ให้นะครับ ให้น้องๆได้รู้ว่าวันนี้ครูบาสมาเปิดคลิปที่สวนสาธารณะ ของ พุทธมณฑลเกาะยายชานะครับ จังหวัดระยองนะครับ วันนี้ก็ เราก็จะมาฝึกการแบบสไลด์หรืออะไรเดี๋ยวเราจะมาดู EP หน้าต่อไปนะครับ วันนี้ เราก็ต้องอยากให้น้องๆการเล่นฝึกกีฬา ลดห่างไกลจากจอโทรศัพท์มือถือนะฮะเพื่อลดกฎลดเกมนะครับ แล้วก็ วันนี้เรามีโครงการ เด็กติดล้อระยองนะครับ ใครสนับสนุนให้ ผู้ปกครองทุกท่านให้ลูกบุตรหลานของท่านนะฮะสนใจเข้ามาเล่นกีฬานะครับ ติดต่อครูบาสได้ที่ 0823742331 โดยตรงนะครับ ก็ติดต่อกันเข้ามาอยากสอบถามเรื่องรายละเอียดอะไรนะครับ ก็การค่าใช้จ่ายอะไรยังไงนะครับ การนี้ฝึกสอนก็บอกรายละเอียดมาเดี๋ยวครูบาสจะแจ้งให้อีกทีนะครับ ใน EP หน้าเราจะมาพบกันในกับคำว่า EP 2 นะครับของคุณครูบาสจังหวัดระยอง EP 2 คือท่าอะไร แล้วจะสอนท่าอะไรกันต่อไปแล้วเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปได้เลยครับ วันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ